าบแล้ว
ดาบเลย
เนี่ยดาบเนี่ย
damage
ไม่รู้
ดาบหายาก
ขุดดิครับน้อง
ไปขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นมาอยู่เนี่ย
อุ้ยอุ้ยอ้าว อ้าวไอฮอน
ฮะ
เพิ่งสังเกต
ทำไม
หัวใจกูเพิ่มมา
อ้าวหัวใจเพิ่มได้ไงวะ
รู้ว่าไหม
เกาะ
ไอหัวใจนี่หัวใจที่
อ๋อเข้าใจเมื่อกี้ไง
มันจะอยู่ในถ้ำนี้แหละขุดออกมาคราวนี้ก็กดไปนั่นแหละ มันก็จะเพิ่มมา
ถ้าใครผมไม่พูดก็ไม่อย่าคิดมาก
เขาที่เกียจ
นั่นแหละ
เป็นนักแคสที่
ขยับปาก จะขยับปากไงวะ
โอ้ยขึ้นไม่ได้
ขยับปากก็ไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่
<laughs> เป็นนักแคสต้องหัดเฮ้ยทองนี่หว่าฮอน
คุณพี่เจอท้องอะไรอันนี้มันเกาะ
ใช่ป่าวะ ไม่ใช่นี่ เฮ้ยนี่ไงทองของจริง
ไหน
ไม่เห็น
อยู่
ทอง ขอเป็นทอง
รอเธอ ขอครั้งหนึ่งครั้ง
ใช่ป่ะฮอน ทอง
กูอยู่นี่นะเห็นไหมเนี่ย อยู่
น่าจะ
ตรงนี้รอเธอเสมอ
นั่นน่ะสิ
เชี่ยอะไรนะ
เฮ้ยกุญแจ ทอง
ดาบธรรมะกู
ที่ท็อตกูไปหมด มึงไปไหนวะไอฮอนกูได้กล่องขวัญสีฟ้ามา
เอ้ยไหน
เอาบอก
เอาดิ
เดี๋ยวแป๊บนึง ทิ้งของ
เห็นกูยัง
ไม่รู้
เนี่ย
เออ damage เท่าไหร่ดาบ
กากอะ แต่ว่าโคตรกาก ไอ้ที่ลองใช้ดูแม่งโคตรกากจริงเพื่อน ไม่พูดเล่นนะ
ไหนโยนมาดิโยนมา
เขามีเหมือนกันไม่เชื่อเลยเว้ย โอ้เอามาทำใหม่ไว้เนี่ย
damage 11
กาก
critical ติดเปอร์เซ็นต์การติด critical ก็19
กระหลัวมากอ่ะมันเลยกากไอ้ดาบที่กากแต่แม่งสวยอ่ะ
เก็บสะสมไว้
เอามาดิ
อันนี้ของหายากของเยอะ
เอาดาบกูมา
ลงมาดิกูบินไม่ได้แล้ว
ไหนวะ
กูอยู่ข้างล่างเนี่ย
ข้างล่างนะ
เฮ้ยเนี่ยหัวใจกะ เนี่ยฮอนมันลงมาดิเห็นไหมเนี่ยหัวใจเนี่ย
ถอยดิกูจะขุด
เนี่ย ต้องเอาไปแก๊กขุด
กูมี pickaxe อยู่ละ
กูขุดใช่ไหม
ไม่ต้องกูมี
ขุดแล้วนี่กูโยนให้ เนี่ยอยู่ในตัวมึงก็
ไหนวะ เนี่ยนะใช้ไงต่อ
ไหน
ไม่เข้าใจ
หัวใจไปเก็บแล้วกดออกมากดที่นี่ กดที่หัวใจใช่ไหมนั่นแหละก็รอมันมันก็เพิ่มเองนะ
ไม่ยาก อ๋อมันมีอย่างนี้ตลอดเลยฮะ เยเค
หัวใจทองก็ โคตรดีอ่ะอยากได้มากไปหาต่อ
หาอะไร
หัวใจ
ทองอะนะ
หัวใจนี้หัวใจนั่นแหละหัวใจทองหายาก
ธรรมดา
ของดีต้องหายาก
อะไรวะเนี่ย
ถือท็อตแป๊บ
นี่มาที่ไหนเนี่ย มาคนละทางกูเลยป่ะ ไอ้ปอนกูขึ้นไม่ได้
เออกูลืมไปว่ากูมีระเบิดใครเก็บไป
มันช่วยกูขึ้นไม่ได้ เออขึ้นได้ละ
ใครเก็บเพียง
บอลมึงทำอะไรน้ำแข็งกูหน่อยขึ้นไม่ได้ เต็มหมดเลย เออขึ้นได้ละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นไรวะเจ็บอะไรวะ
ตัวอะไรไม่รู้
ปีรัญญาข้างล่างโอ้โห แล้ว
มากูช่วย
หมดแล้ว
มาแล้วมา ไปไหนต่อ
เดี๋ยวบินกัน ไปเจ็ดพัดกันไป เฮ้ยอ่ะเฮ้ยได้รองเท้านี้มันจากไหน
กูจะรู้ไหมล่ะ
เฮ้ย มีด้วยเหรอวะ เฮ้ยรองเท้าก็ไม่มีนะ
ทางไหน
ที่มีเสียงเนี่ย
ช่างเถอะ มีใช้ก็พอละ ขุดมั่งวะล่ะ
ทำไมเรากูวิ่งได้
นี่อะไรไว้ปอนดูดิ เนี่ยใกล้ๆดาบเลย
อ้าวเฮ้ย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 อะไรวะไหน
ไหนดู
ทำไม
คืออะไร
ไหน
ใกล้ๆดาบอ่ะ อันเนี้ย
ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่ว่ากัน
ก็ถามท่านผู้ชมมา
มันคืออะไร
ใครรู้ก็ตอบไปให้มันหน่อย
กูชื่อไรเดอร์ไอ้สัส
หมดแล้วนี่สัตว์อ้าวอ้าวตาย ตาย
เออขึ้นเถอะ
ตายท้องนี่หว่า ขุดทองงอนหายากเลย
กูรอมึงอยู่นี่ไง
ขุดทองกง
อันเนี้ย กูรอมึงอยู่ไง
หัวขุดทองก่อน
อันเนี้ยกูจุดไฟฮะเออมองไม่เห็น
เฮ้ยฮอนกูจะตายแล้วฮอนไอฮอนไอฮอนหายใจไม่ออก
ทำไงต่อ
โอเคหายแล้ว
ให้กูจูบปากมึงก็ล่ะ
ทุย โอ้ยยังไม่แย่งทองกู
ไม่ใช่สัตว์หายใจอยู่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อ่ะมึงอยู่ตรงนี้แล้วใครยิงขึ้นไป
ก็เมื่อกี้กูยิงไง
ต้องทะลุไปข้างบนเนี่ยนะ หมดแล้วว่ะหัวใจโอ้โหอะไรวะ
มาขึ้นกันเถอะ
ไปหาทางขึ้น ถือท็อปกันได้ระหว่าง โอ้โห
ทางขึ้นอยู่ทางนี้ตามมา
ขึ้นไป ภารกิจตามหาทองก็สำเร็จ แถมเจอหัวใจอีกด้วย
แล้วเป็นโบนัสที่ต้องการ
ใช่ เฮ้ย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 ร่วง
ข่าวดีใช่ไหม ร่วงเนี่ย เฉียดหาย มันมี jetpack ไว้ในเกมนี้
อ่ะ
เกมนี้มี jetpack ป่าวะ กูขึ้นไหนต่อวะเนี่ย
แต่คนบอกว่าเราเสก
เสกหายแล้วครับหายอย่างโคตรยากเลยนะ
<laughs> เฮ้ย ใจ มีชื่อว่าขุดหน่อยดิแอคมันมีปะ ขุดดิกูปักท็อตให้
มีแต่ไม่อยากใช้ไอ้สัตว์ เอาโมโลทอฟระเบิดได้ไหม
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด ขุดก่อน ขุดขึ้นหน่อย
ไม่ช่วยมาขุดใช่ไหมสรุป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยซ้ายซ้ายลงหัว อุ้ยอีกแล้วอีกแล้ว อุ้ยกล่อง มานาหมด
ทำทางให้ยืนแล้ว
ไล่มานาหมด
ยังเหลืออยู่มันนะ
ไอ้กล่อง พอเจอ ของที่หายากก็
กูอยากจะเจอคนขึ้นมาไง
ไหน
เฮ้ยขอขึ้นขอเปิด
อ่ะ อย่าเอาดีกว่า
เราจะมองการที่เรามาใช่ปะ
ไป
เราจะทางขึ้นอยู่แค่นี้ดีกว่า
แล้ว ลงหมดแล้วไป
เออก็ใช่ไง
ขึ้น
โอ้ยเชี่ยไม่อยู่ที่เจ็บวะ
โอเค เอาเลย
พลังวิญญาณ ผิดทาง
ไปกลับบ้านแล้วก็ปิดคลิปครับ เดี๋ยวคุณทอนจะอัดต่อ
ไม่อัด
ฮะ
ไม่อัด
<laughs>
บอกครับวันนี้โคตรขี้เกียจอะไรบ้างมั้งครับ มาถูกทางวะเนี่ย ไม่ทางทำไมระหว่างทางมีซอมบี้ด้วยวะ
ไปรอที่บ้านแล้วกัน
กลับบ้าน เฮ้ยบ้านอยู่ทางไหนวะ
อ่ะถึงบ้านแล้ว กูถึงบ้านแล้ว
บ้านอยู่ทางไหนวะ
กูอยู่บ้านแล้ว
กูกลับมาถึงแล้ว
ที่ดีซอมบี้ไม่ไปที่เฮีย เฮียแป๊บนึงการปิดคลิปไป
อืม
ขอเฮ้ยไอ้เฮียมัน
ไอ้มันกล่องกูไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเนี่ย บอลมาเอาดิ
เอาละ
มาเอาดิ
เอาอะไรมึง
กล่องปิดท้ายเนี่ย ซอมบี้แป๊บนึงนะโอ้โห ไปเปิดซะกล่องปิดท้าย
มีสองกล่องเนี่ย
ของหมดแล้วไอ้เนี่ยอีกกล่องเนี่ยลองดู
อยู่กล่องไหน
ข้างล่าง เย่ มันยังไม่รู้เครื่อง
ฮะ เครื่องอะไรวะ
ก็เครื่องนั้น
กูถามมันคืออะไร
สามารถคราฟปืนได้แล้ว
โอเคกูจะเปิดแล้วนะเพื่อนแป๊บนึง มีกล่อง4กล่องยังเปิดไม่หมดเลย นี่คือการเปิดกล่องนะฮะ แล้วก็ยังไม่รู้จะได้หรอก ลองเปิดกล่องใหญ่กันเลยกัน มันจะเหี้ยเนี่ยกางเกง ไม่ใช่นี่หว่า
คราฟปืนได้แล้วเพื่อน
มึงดูตัวกูดิปอน เย้เคเอาปืนกูมา
ลูกกระสุนไม่มี
เออว่ะลืมไป
<laughs> ลูกกระสุนใช้เล่นบ้าง เอ้าโห ครับได้อยู่ เอาไหมล่ะ
เอาดิ มึงดูชุดกูดิปอน มึงชุดกูที่กูใส่ มึงดูเนี่ย
คิดมากเฮ้ยมาใส่มั่ง
เอาว่าเรามีชุดเดียว
เอา
เอาใช่ไหม แป๊บนึงกูหยิบก่อน
โยนได้
โยนไงวะ เนี่ยโยนอ๋อโยนแบบปกตินะ
เออ
ใส่กล่องมาให้แล้วกันนะ
อุ้ยโดนตีโดนตี โดนตี โดนตี โดนตีแล้ว
มึงถามกูกูจะรู้เหรอปอน
ขึ้นบ้านเลย มันเป็นอะไรอุ้ยนี่ไง ไอตัวเฮี้ยนี่ไงไอมอนหลังอ่ะ
กูยังไม่ได้
ตายแล้ว ไอตัวเอกเหลือง อ่ะมอนลูกกระสุน
เออ
100มาพร้อมกับแลกกับชุด
แป๊บนึงกูใส่กล่องให้อยู่ กล่องใกล้ๆกูอะ
หมวกด้วย
ว่ามึงหยิบให้ก่อน
โยนธรรมดาไม่เป็นไร
เป็นแต่แค่เขียนโยน นี่มันจะง่ายกว่า เรียบร้อยละ
กล่องไหนให้หนู
กล่องริมกล่องใกล้ลูกปืนอะไอ้กล่องใกล้ปืนอะ
มึงเดินมาลูกกระสุนก่อนดิ
ไหนกระสุน
หายไป ของดีอะเพื่อน
ของดีก็ใช้จะน้อง
ก็ดีไม่ได้ใช้
ก็ใช่ไงกูถึงไม่ใส่
เกมมันไม่ใช้ อีก มันเอามาจากไหน
ฮะ กล่องของขวัญมันส่งให้เมื่อกี้
ใส่แต่หมวก <laughs> ก็ มึงจะเปลี่ยนชุดเดือน
ทำอะไร
โอเค เดี๋ยวให้ใครปิดคลิป
มึงดิ แต่ขอเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อให้ใส่ก่อน เดี๋ยวเสื้อกูอยู่ไหน เสื้อกูหาย
เออดีไม่ค้าไปแล้ว <laughs> ของหมดแล้ว
อ๋ออยู่กล่องอยู่ในกล่องปะวะไม่แน่ใจใครจะรู้
ไม่รู้นะของไม่มีแล้วนะ
เออไม่แน่ใจใครจะรู้เว้ย
คาบลูกกระสุนให้หมดแล้วนะ
เสื้ออยู่ไหน อ๋อเออนี่มันกล่องเก่านี่หว่าหรือกล่องใหม่
จุดใช้ตั้งเท่าไหร่วะไปดูก่อน แร่สีเขียว
คิดซะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น
ตัวเท่าไหร่วะโอ้โหตั้ง24มั้ง <laughs> และค้างเป็นธรรมดานะ
เออชุดกูไปไหนวะเนี่ย
ตั้ง ธรรมดาโอ้โห ใช้ตั้งเยอะ
ชุด อยู่ไหน
เฮ้ย
มาหาอะไรหายไประหว่างทาง
ช่างมันธรรมดาแบบใช้ตั้งเยอะ เอ้ย
โอ้ชุดไม่มีใส่เอาไงดี ถอดแม่งแล้วกันนะ ไปใส่ <laughs> เออสเปดแล้วไปคลิปไปนะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไอ้สัตว์จะเพิ่ง <laughs> มึงไหนบอกให้กูปิดคลิป
ไปดิ
เนี่ย
พูดแล้วแป๊บพูดใจนะ
ปิดข้างบนปิดข้างบน ปิดข้างบนปิดข้างบนปิดข้างบน
เหี้ย ข้างบนอ๋อ
ปิดข้างบน ปิดตรงเนี้ยเนี่ยเตียงสุดหรู
มันสุดเจ๋ง
ถอยใช่ครับโอเคมา มันโทรไม่ดีแต่ เร็ว
ตัวเหี้ยข้างบนน่ะ
นะ
ใต้บ้านใต้บ้านก็มี
ไหนวะ มันขึ้นมาไม่ได้
เอาเถอะไปคลิป
มา โอเค
ผิดด้านผิดด้านผิดด้านเดี๋ยวตัด
ส่วนใครชอบคุณ ช่างแม่เหอะอย่างเงี้ยก็ได้ ส่วนใครชอบคลิปคุณ
ไรเดอร์
ไรเดอร์นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ส่วนใครที่ติดตามคุณ Channel ก็ <laughs> ส่วนใครดู ช่องคุณ CH อยู่ก็ ขอขอบคุณด้วยนะครับที่ไม่ลงคลิปก็เพราะ ไม่มีโทรศัพท์
เออจบง่าย
พังโอเคสำหรับวันนี้เอ้ย ลาไปก่อน ซียูเกนครับผม บ๊ายบาย จบ
ดูแป้งยังมาเลย